อง สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
เชิญสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมอนุโมทนาบุญในการจัดพิมพ์หนังสือพระเครื่องหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ซึ่งภายในได้รวบรวมประวัติเกียรติคุณ และแนวทางศึกษาพระแท้พระเก๊เพื่อประโยชน์แก่ผู้สนใจ และเป็นวิทยาทานแก่สาธุชนทั่วไปหนังสือเล่มนี้แจกเป็นธรรมทานโดยไม่จำหน่ายทุกแรงบุญแรงศรัทธาที่ท่านร่วมสมทบจะเป็นกุศล อันประเสริฐเกื้อกูลให้ชีวิตท่าน ประสบความสุขความเจริญและความสำเร็จสมปรารถนาในทางที่ชอบธรรมสาธุ
Hirun Amulet. zero six four, seven one six, nine nine two four.
ดูพระด้วยตา ไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว เอฟ ซี Hirun Amulet ทุกท่านสวัสดีครับ เดี๋ยวปรับ ปรับภาพไปนิ่งก่อนนะครับเนี่ยวันนี้มาไลฟ์บรรยากาศนอกสถานที่เลยนะครับ อากาศเย็นดีมากนะครับโอ้โหทางเหนือน่าจะหนาวดีนะนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็เป็นพระเครื่องนะครับจาก เอฟ ซี นะครับ คุณโจ้หลังสวนนะครับ องค์นี้นะครับไอ้องค์ที่ห่อไว้เนี่ย เตรียมจะไปตรวจเช็คค่านะครับ นะครับ ผมเห็นแล้วก็โอเคเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ แท้แน่นอนนะครับ แท้แน่นอนนะครับ หลวงพ่อไปนะมีรอยจานด้วยนะครับ มีรอยจานด้วย นะครับ สิ่งที่เราดูว่าแท้ไม่แท้เนี่ยนะครับ หนึ่งเลยครับ ในเรื่องของ เอ่อ ดูอันดับแรกเลยว่าเป็นพระหล่อโบราณหรือเปล่า อ่า พิมพ์พระเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์หลวงพ่อไป โอเคไหมครับ ต้องมีความลึกคมชัด นะฮะ ต้องมีความลึกคมชัดเหมือนกันเนี่ยร่องต่างๆนะครับ แล้วก็ดูความเป็นธรรมชาติของโลหะหล่อโบราณนะครับ เนี่ย เราจะเห็นว่า มี ความเป็นธรรมชาตินะครับ ในเรื่องของ หลุมอากาศ ฟองอากาศ การหดเหี่ยวนะครับ ของโลหะนะครับ เนี่ย ธรรมชาติ สุดท้ายนะครับ ในเรื่องของ ด้านข้างนะครับ เราจะดูว่ามีร่องรอยการถอดพิมพ์หรือไม่นะครับ นี่คือวิธีการดูเลยนะ จุดตายจ่ายตังของผมเลยนะนะครับ กับหูเหรียญ <coughs> กับหูเหรียญนะครับ แต่องค์นี้หูเหรียญมันหัก หูเหรียญหัก แต่ว่า มันยังมีส่วนที่เป็นเนื้อปิ้นอยู่ เห็นไหมครับ เนี่ยผมก็ลืมหยิบไม้ ไม้ชี้ผมลงมาด้วย อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ หูหักตั้งนานแล้วนะครับ นี่เขาก็เก็บ ตะไบไว้เรียบร้อยนะครับ นั่นหมายความว่าพระเนี่ย มีความเก่าพอสมควรนะครับ แต่รุ่นนี้ไม่ใช่เจ็ดแปดตรงปีนะครับ ไม่ใช่เจ็ดแปดตรงปีนะครับ จากข้อมูลที่เราสืบค้นได้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นรุ่นนี้ ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับ สร้างในปี แปดสอง นะครับ สร้างในปี แปดสอง ดูความเป็นธรรมชาติเลย โอ้โห เห็นไหม มันแท้ด้วยตาเปล่านะครับ พระแท้ผมว่าดูไม่ยากนะครับ เนี่ย ความเป็นธรรมชาติของโลหะหล่อโบราณนะครับ สิ่งที่ <coughs> ขอไปครับ ที่ผมบอกว่าเป็น แปดสอง ตรงปี เพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ เป็นแบบนี้เลยนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ หูเหรียญจะเป็นลักษณะนี้ครับ ขนาดไม่มีหูเหรียญนะ ผมก็ยังจำได้นะครับ เพราะผมบอกว่าผมผ่าน ผ่านตาผมเยอะนะครับ แล้วผมก็ศึกษาค้นคว้าแบบจริงจังนะครับ หูเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า นี่คือหูเหรียญแบบโรงงานนะครับ ในรุ่นของปี แปดสอง เนี่ย ต้องบอกว่าโรงงานเข้ามามีบทบาทแล้วนะครับ ใช้โรงงานสร้างนะครับ พระมีจำนวนเยอะ เป็นพิมพ์ซุ้มประตูโบสถ์นะครับ หรือเรียกว่าพิมพ์จอบนะครับ สี่เหลี่ยม เสมาเล็กใหญ่นะครับ เหรียญรูปไข่ มีหมดนะครับ แต่ลักษณะหูเหรียญจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ หูจะใหญ่กลมสวยงามนะครับ แล้วการเข้าปากปิงเป็นธรรมชาตินะครับ มีการปิ้นเยิ้มนะครับ ของเนื้อเทียนนะ ครับ แล้วเราก็ดูด้านข้างนะครับ ว่ามีร่องรอยการประกบนะครับ ไม่ใช่รอยถอดพิมพ์นะ รอยเก็บงานต่างๆ หรือความเก่านะครับ ร่องรอยการหดเหี่ยวแห้งยุบย่นนะครับ ภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า ผมว่ามันก็ธรรมชาติดีนะ เพราะว่านี่ผมไลฟ์แบบธรรมชาตินะครับ นี่มีรอยจานนะครับ อ่า เขาเรียกยันอะไรไม่รู้นะ แต่หลายเหรียญนะครับ ที่ผมเจอจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นี่แล้วตรงนี้ก็อีกตัวหนึ่งครับ ก็เป็นอุณาโลมนะครับ ลงมาเหมือนกันนะครับ คุณลองดูนะครับธรรมชาติเห็นไหมเนื้อปิ้นนะครับ สนิมออกไซด์ที่เกิดขึ้น ฮ่า มีเสียงเครื่องบินบินผ่านด้วยนะบ้านผมอ่ะ แหม เจริญแล้ว เจริญแล้วนะครับ อยู่ตรงข้ามสนามบินนี่เองนะครับ ช่วงหน้าหนาวมันจะบินต่ำครับฝั่งเนี้ย คุณดูธรรมชาติดิ โอ้โห เนี่ยดูง่ายนะครับ การหดเหี่ยวแห้งต่างๆนะครับ รอยยุบย่น เป็นหลุมสะเก็ดต่างๆ ออกไซด์ที่เกิดขึ้น แล้วก็สนิมคลอไรด์ครับ สนิมเขียวขึ้นอีกชั้นหนึ่ง นั่นบ่งบอกถึงอายุเลยนะ บ่งบอกถึงโลหะที่มีส่วนผสมเลยครับ ผม ผมเอาเลยพระ ห้าหกสิบปีมาเนี่ยไม่ถึงหรอกครับ ถ้าไม่ใช่ยุคก่อน สองพันห้าร้อย นะ พระเพิ่งปลอมกันเนี่ย ไม่ถึงหรอกครับ เขาใช้วิธีการทำสนิมนะ ทำสี นี่คุณดู ผมให้ดูความเก่าความเป็นธรรมชาติเลยนะครับ พระแท้คุณไม่ต้องมาดูตำหนิแล้วครับ กระดุมเม็ดแรกนะผมพูดเป็นประจำนะครับ กระดุมเม็ดแรกนั่นคือเชิงช่างนะครับ เชิงช่างสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเขาจะปลอมเขาจะหล่อหล่อใหม่ก็ไม่เหมือนครับอ่าเขายังไงก็ต้องถอดพิมพ์ไปนะครับ ของเก๊ผมให้ดูไปเยอะแยะแล้วนะครับ เนี่ยคุณดูโอ้โห ธรรมชาติสุดๆเลยนะ แล้วดูออกไซด์สีน้ำตาลแล้วอะนะครับเป็นสีน้ำตาลแล้วอะ มันจะไล่ตั้งแต่ส้มแดงเอ่อแดงส้มขึ้นมาเรื่อยนะครับ จนน้ำตาลแก่นะครับ จนไปถึงดำได้เลยนะ นี่ธรรมชาติ โอ้โห นะครับ แท้ตาเปล่านะครับ วันนี้เอามาไลฟ์รีวิวกันให้เห็นจะๆนะครับ อยากให้ผมรีวิวพระเครื่องนะครับ ก็สมัครสมาชิกนะ ทักไลน์ทักเบอร์โทรเข้ามาโดยตรงนะครับ โทรเบอร์ตรงมาหาผมเลย หรือทักไลน์โดยตรงนะครับ สมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ผมทำเป็นราคาเรทเดียวนะ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าคนที่ของเก่าอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมทำมาหลายจะปีนะนะครับ เรทเดียว สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ อยากให้พระเครื่องมารีวิวก็ผมได้เลย ส่งพระมาดูทางไลน์เบื้องต้นได้นะครับ แล้วก็เดือนละสิบองค์นะครับ ต่อเดือน องค์จริงมารีวิวอย่างนี้ได้ เนี่ยคุณดูเลย โอ้โห ไปปลอมยังไงคำถามไปปลอมยังไงให้มันได้โลหะลักษณะแบบนี้ มันปลอมไม่ได้หรอกครับ สิ่งที่ เราเห็นว่าเราไปขายเขามันไม่แท้ไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นนะครับ ผมกำลังทำคลิปสัพเพเหระอยู่นะ ขั้น รายการไปเรื่อยนะครับ สัพเพเหระผม นะ ก็คือเกี่ยวกับ แวดวงพระเครื่องเนี่ยครับ ในมุมต่างๆนะ ในเรื่องของการ ศึกษาพระเครื่องนะครับ ทำไมพระถึงแพงนะครับ สองคลิปแล้วนะ คลิปแรกทำไมพระถึงแพง คลิปที่สอง นะครับ เล่นพระเก๊เป็นพระแท้ พระแท้เป็นพระเก๊ <laughs> นะครับ เพราะทำไมถึงเล่นกันแบบนั้นนะ ผมก็ได้อธิบายไปนะ คลิปที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้เอง เพิ่งปล่อยไปเมื่อคืนนี้นะครับ อ่า แล้ววันนี้ก็อีกคลิปหนึ่งก็รอติดตามชมช่วงสายๆนะครับ เนี่ย เห็นนะ มันเป็นธรรมชาติครับ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นที่เจ็ดแปดตรงปีนะ เป็นรุ่นแปดสองนะครับ มอไซค์ในซอยครับ วันนี้ต้องการเสียงแบบธรรมชาติ บางทีก็มีเสียงนกแล้วต้นโมกผมรังนกสี่ห้ารังนะครับ เอ่อ นั่นบ่งบอกการให้ที่อยู่อาศัยเลยนะ การให้ที่อยู่อาศัยนะเรามีต้นไม้ใหญ่ นะครับ แหมเครื่องบินบินผ่าน ฟังเสียงเครื่องบินไปก่อนนะครับ เราให้ที่อยู่อาศัย แต่สัตว์โลกนะครับแสดงว่าเขามาพึ่งพิงเรานะครับ บ่งบอกถึงเราเป็นคนใจดีนะครับใจบุญนะครับผมชอบแบบนี้สไตล์ธรรมชาตินะครับอ่า ผ่านนะครับองค์นี้นะครับแต่เป็นปีสร้างปีแปดสองนะพระดีพิธีใหญ่นะครับปีแปดสองไม่ใช่รุ่นแรกในปีเจ็ดแปดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาให้ชมในปีเจ็ดแปดนะครับลักษณะของเนื้องานเนี่ยครับจากที่ ได้ค้นคว้าก็มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า นะครับนี่ หูเหรียญมันจะแปะแบบนี้นะครับซึ่ง หูเหรียญมันจะต่างกันนะครับเห็นไหม ในปีแปดสองกับปีนี้มันจะต่างกันนะครับ หูเหรียญต่างกันเลยนะอันนี้คือแปะแบบธรรมชาตินะครับแล้วพิมพ์พระ ก็ไม่ใช่แบบนั้นพิมพ์เนี่ยจะหน้าแปลกๆเพราะว่าเป็นพิมพ์หน้าชาวบ้านนะครับ อันนี้มันจะอยู่ในแม่พิมพ์เลยนะครับบล็อกพวกนี้นะครับ ปีแปดสอง จะเหมือนกันนะครับแล้วนำไปใช้ในหลายๆหลายๆ พิมพ์นะครับไม่ว่าจะพิมพ์รูปไข่ สี่เหลี่ยมนะครับก็จะใช้บล็อกตัวนี้บล็อกตัวองค์พระนะแต่ว่าเปลี่ยนกรอบเฉยๆนะครับ จากการศึกษาของผมนะ นะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลนะครับที่เรา สามารถนำไป เรียนรู้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจู่ๆหยิบพระมาเอ้ยผิดพิมพ์ผิดเนื้อไม่มีตำหนินู่นนี่นั่นมั่วหมดนะครับผมบอกเลยคือมันเป็นการตั้ง ตั้งอะไรตั้งกำแพงเพื่อจะไม่เช่ารับเช่าพระพวกคุณนะครับนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นะครับ เห็นไหม เห็นไหม อ่านะครับเนี่ย พวกนี้จะเป็นเจ็ดแปดนะครับที่ระลึกทองเหลือ อ่านี่ครับเห็นไหม ฟอนต์จะเป็นอย่างนี้ นะครับที่ระลึกทองเหลือมีความคมชัดเนี่ยตัวอักษรตั้งจริงๆนะครับขนาดสึกเขาจะสึกผิวบนไง ตั้งจริงๆนะครับแล้วดูอีกสุดอีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของงานหล่อโบราณนะครับ อ่าองค์นี้ก็เช่นกันแต่นี้สึกนะการสึกต้องสึกแบบธรรมชาตินะครับมันจะสึกเหมือนจอบนะเลยเรียกกันเหรียญจอบนะครับ แต่ว่าเนื้องานเป็นไงครับยังงานโบราณอยู่นะเนี่ย เห็นนะการสึกการเข้าหูนะครับรอยสึกของหู จุดนี้ก็ใช้เป็นจุดดูได้นะครับในเรื่องของการสึกแบบธรรมชาติถ้าเก๊มันจะมันจะขัดหน้าอย่างเดียวขอบยังมีอยู่เลย ขอบตรงนี้ นะครับ ขอบตรงนี้ยังไม่สึกไงแต่นี่เขาสึกนะ แต่ว่าใช้วิธีการสึกหน้าอย่างเดียวนะครับอ่าอันนี้ก็เจ็ดแปดตรงปีนะครับ มาดูอีกครับนี่ เห็นไหมหน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ก็เจ็ดแปดตรงปีนะครับดูที่หู นะครับจุดตายเหมือนกันแล้วก็ดูองค์ประกอบอื่นนะครับที่สำคัญคือต้องเป็นโลหะ พระหล่อโบราณนะครับไม่ใช่พระหล่อเวียงพระถอดพิมพ์นะครับเพราะว่าหูเหรียญมันถอดไม่ได้ หูเหรียญถอดไม่ได้ครับจำไว้เลยครับนั่นคือจุดตายนะครับวิธีการดูดูด้านข้างดูหูเหรียญนะครับอ่าแล้วค่อยดูองค์ประกอบอย่างอื่น ดูความเป็นพระหล่อเนี่ยไปหาที่ไหนครับเนี่ยฉันทัสโลเนี่ย คุณดูลายมือดิ เห็นนะ มันลายมือเดียวกันเนี่ยนะครับทองเหลือกับฉันทัสโลเห็นไหมครับ ความเป็นธรรมชาติของตัวอักษรด้วยนะขนาด เอ ไอ มันยังวิเคราะห์ได้เลยนะเห็นครับ ลายมือคนเรามันไม่เหมือนกันหรอกเนี่ยคุณดูโอ้โห เห็นไหม ธรรมชาติ นะครับ แล้วก็ดูความเก่านะครับ หูเหรียญนะครับ คุณดูพิมพ์ว่าเป็นพิมพ์หลวงพ่อไปนะครับลักษณะแบบนี้ นะ จะเป็นยุคที่ทันอย่างนี้เห็นเลยครับว่ารอยติดก้านชนวน เนี่ย งานไม่ค่อยเรียบร้อย นะครับสองสี่เจ็ดแปด นะครับดูว่ามีร่องรอยการถอดพิมพ์หรือไม่นะครับอันนี้เป็นรอยประกบนะแล้วก็รอยตะไบเก็บงานนะครับการติดหูปิงจุดตายก็หูเหรียญนะครับเหรียญหล่อทุกชนิดที่มีหูนะ จุดตายอยู่ที่หูเหรียญนะครับแม้กระทั่งเหรียญปั๊มก็ยังอยู่ที่หูเหรียญนะ เออแปลกไหมเพราะว่าหูเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถอดไปยากมากนะครับ แต่ถ้ามันเหมือน เราต้องใช้องค์ประกอบอื่นนะครับความชำนาญในการดูพระเครื่องแต่คุณอย่าไปดูตำหนิเลยครับ นะเดี๋ยวผมสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาอีกนะครับไอ้ตำหนิตำเนิเนี่ยนะสัพเพเหระคอยชมไปเรื่อยๆนะครับมันมีหลายๆเรื่องนะครับอยู่ในวงการพระเครื่อง ที่เราต้องเรียนรู้นะครับสำหรับคนรุ่นใหม่ที่เข้าสู่วงการพระเครื่องนี่จำเป็นอย่างยิ่ง นะครับไม่ใช่ไปซื้อไอ้พวกหนังสือตามร้านค้าไอ้พวกเซียนพระก็ขายชี้ตำหนงตำหนิไม่ได้มีความรู้อะไรเลยครับ อ่า sound effect ครับเสียงเครื่องบินเห็นนะจะทีหน่อยนะ <laughs> จะทีหน่อยนะ ครับต้องบอกว่าอยู่ได้ไงชินนะครับชินแล้ว เนี่ยรอยเนื้อปิ้น นะครับ ฟอนต์ต่างๆที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดคุณดูนะเนี่ยฟอนต์มันยังไม่เหมือนกันเลย อ่าอันนี้นี่นี่บล็อกเดียวกันนะเนี่ยนะครับ ดูการติดหูปิงการติดหูเหรียญนะครับก้านชนวนก็ปิ้นไม่เหมือนกันนะครับ รอยแต่งริ้วจีวรสังกติก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับมันคืองานมือมันบ่งบอกถึงงานมือครับงานมืองาน handmade นะครับ ส่วนใหญ่อย่างที่บอกนะครับเป็นช่างชาวบ้านนั่นคือนายอ่อนพุ่มทรัพย์เป็นพี่ชายนะครับเป็นพี่ชาย นะแล้วก็มีใน ชาวบ้านเขาอยากทำพระเขาก็ไปแกะพิมพ์มาบ้างหรือนำโลหะมาให้หล่อบ้างนะครับมาหล่อที่วัดแล้วหลวงพ่อก็อธิษฐานจิตให้ดูเห็นไหมครับการสึกแบบธรรมชาติเนี่ยปลายจะแหลมมาอย่างนี้เลยนะ นะครับแต่ถ้าปลายยังหนาๆอยู่นะครับเก๊เลยนะหน้าสึกแต่ปลายหนาๆเนี่ยคือสึกแบบธรรมชาติ ทำไมผมถึงหาแบบนี้มาให้นะครับผมอยากให้ เอฟ ซี ผมนะครับได้เรียนรู้ความเป็นธรรมชาติของเนื้องานจริงๆนะครับที่เกิดจากการใช้งานนะครับ พระหล่อโบราณมีเยอะแยะมากมายนะครับแต่เขาไม่ยอมรับ ลองยอมรับเลยครับ อย่างนี้ก็ไม่ต่ำกว่าล้านอ่ะอ่ะเขาบอกสวยๆกว่าสึกๆก็สิบล้านอ่ะอ่ะอย่างนี้ก็ไปสิบล้าน เนาะเนี่ย มีหน้ามีตามีหูครบเอ่อสึกไม่มาก อย่างนี้สึกก็ลดหย่อนลงมา เห็นไหม ผมถามคือกล้าเช่าไหมล่ะ คือพระน่ะมันมีเยอะแต่เขาไม่กล้าเช่าหรอกเขาดิสเครดิตให้พระเหลือน้อย เห็นไหมครับผมเคยพูดไปแล้วไงทำไมพระถึงมีราคาแพง ดิสเครดิตให้พระเหลือน้อย อ่าความนิยม demand supply ไง อ่ามันเป็นตัวชี้วัด อ่าแล้วก็อยู่ในมือใครอีกนะครับมันเลยจึงมีราคาแพงก็เลยประกาศกันไป วันนี้ถ้าเราเล่นนะครับในเรื่องของเนื้อหาพุทธคุณเนี่ยอย่าง เอฟ ซี ผมเนี่ย ก็ได้พระมานะบางอย่างผมไม่ได้แกได้มาแกผมขอ แลกแกแกยังไม่ให้เลยนะครับแต่ไม่ใช่องค์นี้นะ บางทีแกมีเยอะแกยังไม่ให้แกยังหวงเลยแต่แกไม่ได้ซื้อขายนะ แกไปหาเช่ามาจนได้พระเหมาอะนะมันมีต้องมีวิธีการมีช่องทางการหาพระเครื่องนะครับ อันนี้ก็สองสี่หกสามนะครับ เป็นรูปหล่อลอยองค์นะ ฉลองอายุหกสิบปีนะครับแต่ยึดอันนี้พิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก นะเอามาให้ชมนะครับอันนี้ก็พิมพ์ใหญ่สององค์ สองสี่หกสามเป็นยังไงนะครับรุ่นนี้นี่เองนะครับ ฉลองที่ระลึกอายุครบหกสิบปีนะครับที่ระลึก แซยิด หลวงปู่นั่นเองนะหลวงปู่ไปนะครับเป็นเหรียญรูปไข่ นะครับอยู่กับผมเป็นเหรียญที่สองนะครับ แล้วก็เห็นในรูปภาพอีกสองเหรียญผมก็ยังเพิ่งเห็นอยู่สี่เหรียญนะเห็นใน Google อีกสองนะ เออนะครับ ในเว็บไซต์แต่เขาก็ ขายแพงอยู่พอสมควรนะครับ ไม่มีกำลังถึงแต่ถามว่าถ้ามีกำลังอ่ะไม่แพงครับแต่พอคนไม่มีกำลังเนี่ยมันเลยแพง นะ บรรยากาศหน้าบ้านผมชิวๆวันนี้ผมเลยมานั่งไลฟ์ครับแดดพระอาทิตย์มันขึ้นแต่ว่าแดดยังไม่ออกเมฆมันบังมันครึ้มๆนะครับ นี่สองสี่หกสาม นะครับตรงปีก็เป็นรุ่นเดียวกันกับ เนี่ย ที่ทำแต่ยึดนี่ก็สองสี่หกสามนะครับ อ่า ทุกอย่างข้อมูลผมเก็บไว้ใน ทำหนังสือแล้วนะครับกำลังรวบรวมข้อมูลนะครับอ่าแล้วก็มีรุ่นนี้อีกนี่เสมานะครับ เห็นนะ ฉลองตาตั้งนะครับแล้วนามสกุลทองเหลือเห็นไหมครับคือทุกอย่างมัน เขาเรียกอะไร วัตถุพยานอย่างดีเลยนะครับบ่งบอกถึงความเป็นพระแท้เลยนะครับแล้วเราต้องดูพระเก่าด้วยนะ ความเป็นพระเก่านะครับดูว่าพระถอดพิมพ์หรือไม่นะครับปลอมยังไงก็ไม่ทันนะครับผมบอกได้เลยโลหะหล่อโบราณเนี่ย คุณปลอมยังไงก็ไม่ทันนะต่อให้คุณใช้เครื่อง เครื่องเป็นล้าน คุณมาปลอมยังไงก็ไม่เหมือนนะครับโลหะทองเหลืองเนี่ยมันไล่ความเก่ากันไม่ทัน ตอนนี้ถ้าบอกว่าหกสามเนี่ยโอ้โหร้อยปีแล้วนะร้อยห้าปีแล้วนะ อันนี้เจ็ดสอง ที่เลือกวันมาฆะ เห็นไหมครับ มันแท้โดยวัตถุพยาน เนี่ย รอไม่พิมพ์ประกบเพราะว่ามีสองหน้า นะด้านหลังก็เป็นในเรื่องของอักขระมะอาอุ ลือลือแต่ว่ามีห้าผมก็ไม่แน่ใจเป็นเรื่องแกะบล็อกพลาดหรือเปล่าจะเอาตัวเลขมาไว้ฝั่งนี้หรือเปล่าหรืออะไรหรือเสาห้า อะไรประมาณเนี้ยนะนะครับ เสมาเล็ก นี่นะครับก็มีการใช้งานเพราะว่าปีมันลึกนะครับฉลองตาตั้งนะครับ ปีเดียวกันกับรุ่นนี้นะครับเสมาเล็กเสมาใหญ่ฉลองตาตั้ง ฉลองตาตั้งจากการสืบ สืบค้นข้อมูลนะครับแล้วใช้ เอ ไอ ช่วยนะเขาบอกว่า ผมคำถามผมถามว่าทำไมจึงใช้เจ็ดแปดมาตลอด นะเพราะว่าปีเจ็ดแปดเนี่ยเป็นปีที่ฉลองตาตั้งนะครับปีที่ฉลองตาตั้ง หลวงพ่อก็เลยให้ใช้ปีนั้นตลอดมาเพราะว่ามันเป็นปีมงคลนะครับปีมงคลเป็นปีที่ดีนะครับก็ใช้ตลอดเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันในรุ่นที่ สี่แล้วมั้ง นะครับสอง สาม สี่ที่ก็ทำรุ่นใหม่อะนะครับอ่าแต่ผมไม่ได้เก็บนะผมชอบเก็บพระเก่าธรรมชาติพระศึกนะครับ เดี๋ยวผมไปตรวจค่ามาเดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีหนึ่งนะครับนี่อันนี้ก็จะออกเนื้อสำริดเงินนะครับสำริดเงิน นะครับซึ่งมันมีความต่างกับทองเหลืองนะนะครับเห็นแล้วมันคนละเรื่องกัน นะครับเอาแบบศึกก็ได้ศึกกับศึกนะเนี่ย สีสันก็คนละสีนะครับ อ่ามันออกเนื้อสำริดเงินนะครับ ไม่ได้ว่าเป็นสูตรที่ต้องผสมเอาสำริดนะผมมองดูว่า ชาวบ้านเนี่ยเอาโลหะที่เป็นสำริดนะครับพวกเครื่องใช้ต่างๆนะครับที่เป็นสำริดนำมาหล่อพระ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะนะครับในหลักการของ ธรรมชาติของชาวบ้านนะครับที่อยากได้พระเครื่อง อ่าอันนี้หกสามนะครับเห็นนะคนละพิมพ์คนละบล็อกเลย แต่ พิมพ์ที่เล่นกันอยู่หน้าสามเหลี่ยมเหมือนลิงอ่ะนะครับ <laughs> โอ้มานั้นอ่ะไม่ใช่นะครับพระเก๊ที่ทำขึ้นมานะครับแล้วก็ออกมาเล่นกันก็อย่างที่บอกเลยครับ เล่นพระเก๊เป็นพระแท้นะครับพระแท้เป็นพระเก๊เออ แล้วพออย่างเงี้ยเอาไปขายไม่ไม่เช่าเขา มันแท้ชัดๆแต่ไม่ยอมรับไงครับเพราะอะไรรู้ไหม ฟังเสียงซาวเครื่องบินก่อนนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะไม่กล้าซื้อไง น้ำมันท่วมปากนะครับ ผมคุยไปในสัพเพเหระ เดี๋ยวไปติดตามชมแล้วกันในเรื่องราวแบบนี้นะครับ สัพเพเหระพระเครื่องนะ สนุกสนานนะครับ ผมคุยแบบกันเองนั่งไลฟ์แบบเปิดหน้าเลยนะครับ สัพเพเหระเลยนะครับ อ่ะ ก็สนใจองค์นี้นะครับ สนใจองค์นี้นะ นี่ก็ติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ ชื่อเบอร์โทรผมจะขึ้นไว้ให้หน้าคลิปของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ต้องการจะมาให้ผมรีวิวเนี่ยนะครับ เขาจะขอเบอร์โทรขึ้นไว้เลยนะครับ เผื่อมีใครสนใจติดต่อไปได้นะครับ อ่ะ ก็ติดต่อตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ คุณโจ้หลังสวนนะครับ อ่า กับเหรียญหลวงพ่อไปนะครับ เออ ผมมีมุกตลกอยู่มุกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพูดบทตบท้ายหน่อย <laughs> ผมทำคลิปลงในแอปดำอะนะ นะ เขาบอกว่าอะไรด้วย ผมพิมพ์ว่าเหรียญซุ้มประตูโบสถ์นะครับ อ่า มันจะได้ดูมีความคำพูดจะได้เพราะ เขาบอกต้องเป็นจอบ <laughs> เขาบอกต้องเป็นจอบคุณมาเปลี่ยน เพราะว่า <laughs> เออ เออ เอาเป็นว่าคุณอยากเรียกอะไรก็เรื่องของคุณแล้วกันนะครับ พระใครพระคุณ เออ พระใครพระมันนะ คุณอยากจะเรียกเหรียญอะไรก็เรื่องของคุณนะครับ มันไม่ได้ผิดได้ถูกนะ แต่อวด อวดรู้ชิบหายเลย ผมจริงๆนะ ผมไม่อยากจะเปิดช่องความคิดเห็นเลยนะครับ ไอ้พวกอวดเก่งอ่ะ แต่พอให้ ให้ทำเองแสดงเองอ่ะ ไม่กล้าทำนะ ไม่มีความรู้หรอก แต่ชอบตามคอมเมนต์อ่ะ ไอ้พวกเนี้ย เออ อวดเก่งตามคอมเมนต์อ่ะ เขาเรียกอะไร พวกหิวแสงใช่ไหม <laughs> โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เรื่องของการทำบุญหนังสือนะครับ ร่วมกันบริจาคสร้างหนังสือพระเครื่องนะครับ เป็นธรรมทานนะ การให้หนังสือคือการให้ปัญญานะครับ โอเค ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ